ครับรูปต่อไป
นมัสการนะครับ
รูปต่อไปนะครับ
รูปต่อไปนะครับผมอันนี้
ประมูลรูปต่อไปนะครับเป็นรูป
โอ้โหอันนี้นะฮะ
งานนี้พิเศษมากเลยนะคะเพราะว่าเรากำลังใส่มงกุฎ ใช่ค่ะที่แบบว่ามีมูลค่าที่ยิ่งใหญ่มาก
แพงมากๆนะครับผมบน หนังศีรษะของ จะเป็น เพชรมูลค่า เท่าไหร่นะเกือบร้อยกว่าล้านนะครับผมนี่นะฮะ
200 ล้านค่ะ
แต่อันนี้เป็นรูปนะฮะแกะไปไม่ได้นะครับผม และส่วนนี้นะฮะในตัวของผมนะ เป็นเกาะชุบทองนะครับผม นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะเป็นภาพที่สวยนะฮะ มาจากบ้าน NY นะครับผม NY
รูปนี้ค่อนข้างหายากนะคะ
รูปนี้นะครับน้องยาย่าบอกหายากนะครับเราจะเริ่มต้น
นายอรดีนะครับผม
10,000 บาทนะครับรูปนี้
นะครับ
เป็นรูปที่ทำมารูปเดียวโดยพิเศษนะครับสำหรับการทำบุญในงานในวันนี้เริ่มต้นที่
ใคร
10,000 บาท
ได้กลับบ้านนะครับแต่งตัวเป็นคนจีนแล้วก็ยืนข้างอีกคนหนึ่งแล้วก็ถ่ายใหม่กลายเป็นถ่ายด้วยกัน3คนเลยนะครับ
รูปแรกนะครับรูปนี้นะครับเป็นรูปเดียวเท่านั้นนะครับ 10,000 บาทมีไหมครับผู้ใจบุญครับ 10,000 บาทครับ
10,000 บาทครับ 10,000 บาทครับ
ได้กลับไปเดี๋ยวขึ้นมารับพร้อมลายเซ็นมีไหมครับ 10,000 บาท เริ่มต้นที่ 10,000 บาท
10,000 บาท พี่เอเองก็ได้ค่ะ 10,000 บาท
พี่
พี่เอ 10,000 บาท
10,000 บาทนะครับผม
เสียงปรบมือพี่เอหน่อยครับ มีไหมครับ
เพิ่งทำบ้าน แล้วได้ทำบ้าน
บ้านใหม่
ใช่
โอ้10,000 บาทครับพี่ 10,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับผม
มีใครอยากได้บ้างค่ะ 10,000 บาทบ้าง
มีใครอยากช่วยพี่ไหมครับ
ช่วยเลยครับพี่อยากได้จริงๆครับ
10,000 บาทครั้งที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นมา
10,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ
พร้อมถ่ายรูปกับน้องเดชยาย่านะครับเดี๋ยวพี่เอก็ถ่ายเลยก็ได้
พี่เอได้พี่เอฝากไว้ที่
อ๋อได้มีครับของฝากไว้ที่บ้านเยอะมากครับตอนนี้
พี่เอครับ 10,000 บาทครั้งที่หนึ่งและ 10,000 บาทครั้งที่สอง
ครั้งที่สองมีไหมครับ
เราจะได้รับ
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้